นิเคอิเนี่ยอันนี้เราต้องระมัดระวังแล้วนะคะเพราะว่าในส่วนของตัวนิเคอิเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นใน
อืม
time frame month นะคะตอนนี้เราจะเห็นว่าจบในส่วนทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave 5 อยู่นะคะเพราะว่าตอนนี้เราเห็นลักษณะของการเกิด bearish นะคะ4ขึ้น 5เนี่ยก็จะมีการทำ1
อืม
2 3 4 5 แล้วด้วยนะคะแล้วใน time frame ที่เป็น time frame week นะคะเราก็จะเห็นว่า จากลักษณะของตัว4ขึ้น5ชุดนี้นะคะเริ่มที่จะส่งสัญญาณ bearish ใน time frame week แล้วด้วยนะคะอันนี้สำหรับในส่วนของนิเคอินะคะแต่ภาพใน time frame day เนี่ยบอกว่านะคะภาพใน time frame day เนี่ย ยังขึ้นไปนะคะยังขึ้นไปเนี่ยยังไม่ครบนะคะยังไม่ครบก็คือยังขึ้นไปไม่ถึงเป้าของฟิโบนะคะตรงนี้ก็เลยอาจจะเป็นลักษณะของ sideway กรอบเล็กๆเพื่อที่จะขึ้นไปแค่นิดเดียวนะคะแค่ในส่วนของแนวฟิโบ 161.8 แล้วลงไปทำในส่วนของ wave ABC นะคะอันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันอยู่ที่สูงแล้วนะคะอยู่ปลายเทรนแล้วเราอาจจะเทรดเร็วนะคะต้องเทรดเร็วอย่างเดียวเลย
ญี่ปุ่นก็ ไม่น่าสนใจแล้วสำหรับรอบนี้นะครับปีนี้เป็นปีทองแล้วก็เป็นปีที่ดีของญี่ปุ่นนะครับก็ pattern แล้วก็โครงสร้างเนี่ยคล้ายเลยนะครับกับปี 2011 นะครับแต่สิ่งที่เรายืนอยู่นะตอนนี้สีเหลืองนะครับสีเหลืองเนี่ยเทียบกับปี 2011 นะครับสีฟ้าก็คือในตัวของ นิเกอิเนี่ยนะครับมันมีสัญญาณของการถอยแรงนะครับแล้วถอยแรงเนี่ยอาทิตย์เดียวนะครับ panic แบบแรงมากๆเลยนะครับถ้าเกิดในรูปนี้เนี่ยโอ้โหผมว่ามันเตรียมไม่ทันจริงๆนะครับมันเตรียมตัวไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ต่อเนื่องไปสัปดาห์หน้าเนี่ยผมว่ามันเป็นรอยต่อที่แบบ ระมัดระวังสุดๆเลยนะครับทั้งฝั่งยุโรปแล้วก็ในฝั่งของญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเรื่องของจีนกับไต้หวันเนี่ยมันจะบานปลายไหมจะมีอะไรหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นมีสัญญาณเตือนแล้วก็ภาพของการซิกแซกเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในแง่ของตัว cycle นะครับ สัปดาห์นี้ต่อเนื่องไปสัปดาห์หน้าเนี่ย panic แล้วญี่ปุ่นนะครับมันจะเป็นลักษณะของการถอยนะครับแล้ว เรียกว่าซึมนะครับซึมแล้วจะไปขึ้นจริงๆเนี่ยนู่นเลยครับ เดือนธันวานะครับแต่ว่าก็ขึ้นได้แรงนะโดยเฉพาะในช่วงต้นปีนะครับเพราะนั้นมันต้องไปหา bottom อีกทีหนึ่งว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะครับจะลงแล้วต่ำสุด จุดไหนหรือว่าเข้าแนวรับตรงไหนนะครับแต่ถ้ามองจากในตัวของ seasonal นะครับญี่ปุ่นนะครับ seasonal ของญี่ปุ่นเนี่ย bottom ของเขาอยู่ในช่วง ต้นเดือนพฤศจิกาเลยนะครับปลายตุลาถึงต้นพฤศจิกาเนี่ยญี่ปุ่นนะครับจะเป็น timing ซื้อที่ดีมากๆถ้าใคร ยังชอบในแง่ของหุ้นญี่ปุ่นเพราะคิดว่าเอ๊ะวอร์เรน บัฟเฟตเขาบอกว่าญี่ปุ่นมันถูกนะเราก็อาจจะมารอเก็บในกองญี่ปุ่นเนี่ยนะครับในช่วงปลายเดือนตุลาก็ได้นะครับเพราะนั้น สหรัฐหรือไทยอาจจะ rebound ก่อนแล้วญี่ปุ่นจะค่อยๆวิ่งตามนะครับน่าจะเป็นใน pattern นี้นะครับสำหรับตัวของนิเกอินะครับ ที่ในตัวของ ญี่ปุ่นนะครับเอาแค่การปรับฐานในชุดนี้หรือว่าการย่อนะครับจากระดับ 32,000 นะครับในตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเอาแค่การปรับฐานธรรมดานะครับมันสามารถลงไปได้ถึง 30,200 หรือว่า 30,000 กลมๆนะครับแล้วก็มีดีด rebound แต่ปัญหาคือถ้า 32,000 30,000 นะครับจิตวิทยาเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับเส้น200วันมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 29,000 นะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังก็คือระยะเวลานะครับสิงหา กันยาตุลาอีก3เดือนเนี่ยถ้ารอยนี้มันกลับมาซ้ำนะครับรอยนี้มันกลับมาซ้ำเนี่ยนะครับ ตัวของญี่ปุ่นนะครับลง3เดือนเนี่ยอาจจะลึกนะครับ 29,000 อาจจะเอาไม่อยู่นะครับ 29,000 อาจจะเอาไม่อยู่เพราะว่าพอเราเห็นภาพของการแพนิคนะครับที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ตัวของญี่ปุ่นนะครับเฉลี่ยก็ประมาณ 2% นะครับในฝั่งของตัว seasonal นะครับแต่ปัญหาคือถ้ามันมีช็อคเนี่ยนะครับมันจะโดนชุดแรกก่อนเลยนะครับเปี้ยงสักอาทิตย์หนึ่งนะครับแล้วก็ ลงแรงแบบหาแนวรับไม่เจอนะครับเนี่ยอดีตมันก็เคยลงนะครับแล้วก็เตือนเรามานะครับเพราะนั้นเนี่ยพอมันลงของญี่ปุ่นเนี่ยโหคือมันหนียากจริงๆนะครับสำหรับรอยหรือว่าอีเวนท์ที่จะเกิดนะครับเพราะถ้าเกิดปั๊บเนี่ยนะครับ มันจะ rebound สั้นๆแล้วซิกแซกลงต่อนะครับก่อนที่จะไปฟื้นใหญ่ๆเนี่ยถ้ามองจากตัวของญี่ปุ่นเนี่ย ปลายเดือนตุลานะครับมี rebound แล้วเดี๋ยวไปอาจจะไปโดนอีกทีนึงในช่วงปลายเดือนพฤศจิกาก่อนที่จะ sideway แล้วค่อยไปขึ้นในต้นปีหน้าก็ได้นะครับเพราะนั้นในฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ย รอกระแทกแรงๆเลยดีกว่านะครับปลายเดือนตุลาแล้วค่อยตั้งรับนะครับเพราะว่า seasonal เนี่ยผมว่าสวยกว่านะครับในแง่ของการที่จะไปเสี่ยงซื้อหรือเสี่ยงตั้งรับนะครับ
ผมว่าไม่เคยลงทุนญี่ปุ่นเลยนะครับแต่จริงๆชอบญี่ปุ่นเป็นการส่วนตัวนะแต่ก็ ไม่เคยไปดูหุ้นรายตัวอย่างละเอียดแต่เหตุผลที่ชอบญี่ปุ่นเป็นการส่วนตัวเนี่ยมันก็เหมือนทุกๆคนอะเวลาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเรารู้ว่าเขาตั้งใจทำอะ อะไรที่เขาตั้งใจทำอะมันจะไปได้ไกลอยู่แล้วเพราะของทุกชิ้นทุกอย่างทุกธุรกิจเนี่ยเราเห็นความตั้งใจทำระดับนั้นน่ะยังไงมันก็ต้องออกมาแล้วก็ดีในวันหนึ่งนะครับ รอบนี้ก็โอ้โห GDP ญี่ปุ่นออกมาพลิกฟื้นเติบโตค่อนข้างดีเนาะก็ รวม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 ผมคิดว่าดู valuation แล้วจริงๆยังไม่ได้แพงมากแต่ถ้าถามว่าขึ้นมาเยอะไหมขึ้นมาเยอะแล้วนะครับแต่ถ้าถามว่ายังไปต่อได้ไหมผมว่ามันอยู่ตรงกลางอะตรงกลางของความน่าจะเป็นแล้วกันถ้ามันยังดีอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยก็น่าลงทุนแหละแต่ถ้ามันไม่ใช่เนี่ยก็อาจจะระมัดระวังก็เหมือนเดิมต้องกลับมาเปรียบเทียบ